ครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับผม
ครับ ผมชื่อแป๊ะนะครับคุณลุง
คือว่าพี่สาวผมเสียชีวิตเมื่อวันที่2 มิถุนาด้วยโรคไตวายเรื้อรัง
ครับ ครับ
แล้วตอนที่พี่สาวผมเสียที่ทางบ้านผมไม่มีทรัพย์ไม่มีเงินที่จะทำบุญเลย
ครับ
ตอนแรกผมตัดสินใจปล่อยให้เป็นศพไม่มีญาติไว้ที่โรงพยาบาลเพื่อให้ทางมูลนิธิเอาไปฝังศพก่อนแต่นี่เพื่อนพี่สาวผมคือ พี่นก
ครับ
เขาบอกที่วัดราชประคองธรรมนี้มีโครงการบ้านหลังสุดท้ายที่ให้ความช่วยเหลือกับผู้ยากไร้ โดยไม่คิดมูลค่าในการที่จะสวดพระธรรม สวดธรรมให้หนึ่งจบ
ครับ
หนึ่งคืน
ครับ
ครับผมแล้วก็ฉีดยากันโควิด-19ฉีดฟอร์มาลีนให้แล้วเผาให้ฟรี
ครับ ครับ
ทุกอย่างไม่มีการเสียค่าใช้จ่าย
โอ
ครับอันนี้เป็นความซาบซึ้งของผมมากนะแล้วผมก็กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ที่มีโครงการนี้ขึ้นมาครับผม
้ ครับ
ครับผมครับกราบขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับผมครับ
จริงๆผมไม่ได้ถามคำถามอะไรเลยนะครับเพราะว่ามาจากความรู้สึกของคุณลุง
ครับ นี่มาจากความรู้สึกตรงๆเลยครับผมที่ว่ามีความตื้นตันมาก
นะครับเพราะว่า ครับครับคุณลุง
ตอนแรกที่บอกว่าต้องเอาพี่สาวผมไปฝากไว้ในสุสานก่อนแล้วค่อยมีเงินตอนนั้นผมยอมรับว่าเครียดมาก เอาไปฝากไว้แล้วเมื่อไหร่เราจะมีเงินไปเผาหรือเขามาทำศพหรือว่าต้องปล่อยให้เป็นผีไม่มีญาติไปตลอดไป
ครับ
แต่ว่าดีว่าวัดนี้มีโครงการผมก็รีบดำเนินการและติดต่อเข้ามาเลยครับผม
ครับครับ
แล้วก็ได้รับการตอบรับมีความสุขคือว่าความเศร้าที่เกิดขึ้นที่เขาหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับผม
ครับก็นี่คืออีกหนึ่งเสียงนะครับให้เราช่วยนะครับเรา
ครับ มาขอความช่วยเหลือนะครับ
มีหน้าที่ที่จะต้องไปช่วยคนที่เดือดร้อน นี่คือวัดราชประคองธรรมครับและมูลนิธิสยามนนทบุรีเราได้อยู่กันตรงนี้นะครับช่วยประชาชนที่เดือดร้อน ขอบคุณมากเลยครับคุณลุง
และขอบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่หน้าม้านะครับผมนี่เป็นผู้ไปใช้บริการที่พูดมาจากความรู้สึกจากใจโดยตรงครับผม
ครับ ครับลุง
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ